สวัสดีเฮียชื่อ Tony สกอย เป็นประธานบริษัทสก๊อยอินดัสตรี้ วันนี้เฮียจะมีอะไรมาบอกกับน้องๆ องค์กรของเฮียเป็นผู้นำด้านสิ่งประดิษฐ์ล้ำยุค ผู้บุกเบิกนวัตกรรมใหม่ สมัยใหม่ ของใหม่ๆต้องเฮียเท่านั้น เอาละวันนี้เฮียพามาข้างนอก เพื่อจะนำเสนอมอไซค์ล้ำยุคสมัยใหม่ มอไซค์เจ็ตสไลเดอร์ของเฮีย มอไซค์ที่ไปได้ทุกที่ทุกสถานการณ์ ทุกสภาพการจราจร เฮียขอบอกเด็กแว้นถอยไป รุ่นใหญ่มาแล้วโว้ย ไปอ่าเดี๋ยวเฮียช่วยดู ขี่ตามทางไปก่อนเรื่อยๆ ปั๊บสบายๆนี่เป็นไง เจอรถตรงไหนเหาะข้ามแม่งได้สบายๆ เห็นเปล่า <laughs> รถจะติดยังไง รถจะเป็นยังไง เราไม่สนใจนี่เหาะแม่งเลยนี่เป็นไงฮึบมาแต่หลบให้ดีกันแล้วกันนะแต่หลบไม่ดีก็ตัวไขตัวมันไปไปเรื่อยไปเรื่อยนี่นี่เฮียทำให้ดูว่าถนนว่างๆเป็นยังไงเฮียขับสบายขนาดไหนนะเลี้ยววับเอาเรียบร้อยเฮียมิดแล้ว จบโอ้เกม อ่ะไม่เป็นไรลุกขึ้นมาแล้วขี่ไปไป ปั๊บนี่ไปแป๊กเข้าให้ปั๊บเข้าให้ป่าเฉียวไปเฉียวมายังไงเฮียก็ไม่ตายง่ายๆเฮียเหินเห็นไหมเฮียเหินได้มอไซค์เฮีย บอกเลยซื้อไปคุ้ม วับมาเฮียไปต่อแล้วเหิน ระวังต้นกามปูจบกัน ตอนนี้อยู่ในช่วงรอเวลาค่ำมืดเพื่อจะทดสอบมอไซค์ของเฮีย ดูซิว่าช่วงค่ำมืดจะเป็นอะไรมันจะขี่เป็นไงขี่ดีไหม โอ้เหนื่อยใจแล้วเกิดไม่มีอะไรจะทำเลยทำไมมันว่างแบบนี้วะ ต้องนั่งรอเวลามันก็ลำบากนิดหนึ่งเอาละ เดี๋ยวก็ถึงเวลาละลุกดีกว่าอ๊บอ้าโอ้ลุกก็ปวดนั่งก็ปวดมาแก่แล้วไม่มีอะไรดีเอาละ ขึ้นคล่อมเรียบร้อยเปิดไฟเรียบร้อยไฟหน้าต้องเปิดหมวกกันน็อกต้องใส่จำเอาไว้นะสายแว้น และเมื่อพร้อมแล้วก็ไปกันเลยสาวกของเฮียไปเฮีย Tony ไปแล้วโว้ยนี่คือช่วงค่ำคืนเห็นไหมไฟหน้าสว่างไสวปั๊บแล้วยังขี่เหมือนเดิมไม่ต้องเบานี่ล็อกล้อเหินฟ้าข้ามแยกเห็นไหมมาถึงทางตรงนี่หลบดีๆปั๊บระวังดีๆปั๊บโอ้โอ้ โอ้ย เดี๋ยวเรามาทดสอบกับ สิ่งกีดขวางว่า มอเตอร์ไซค์คันนี้จะสามารถข้ามสิ่งกีดขวางได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว หรือไม่เดี๋ยวดูปั๊บนี่เฮียเหินยาวๆให้ดูโอ้ย เอาละช่วงประหยัดน้ำมันนี่ต่อนี่คือช่วงประหยัดน้ำมันนะเห็นไหม ไม่ต้องขี่ อาศัยรถเมล์ไปง่ายๆแบบนี้เองสบายๆเห็นไหมไปเรื่อยๆเบรกไม่บอกแล้วเว้ย อ่าไปต่อปึ๊บอ่าปึ๊บหายไหมนี่ก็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 ไม่อยู่โอ้โหกลิ้งกลิ้งโอ้ย คราวนี้ เรามาถึงจุดที่เราจะต้องทดสอบจริงๆเฮียจะวิ่งไปดูก่อนนะว่า สิ่งกีดขวางของเราและความกว้างความยาวของ แม่น้ำนี้เราจะข้ามมันไปได้หรือไม่อ่าเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะ อ่าตามเฮียมา มาต้องวิ่งตลอดเลยกูอ่ะฮึบอ่ะขึ้นคล่อมแล้วคอยดูเปิดไฟถอยหลังเดี๋ยวต้องขอระยะนิดหนึ่ง อ่า ตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักเนี่ยอึ๊บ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 หนักเหมือนกันนะมอไซค์ไปเฮ้ยเอาแล้ววันเต็มที่ขี้เต็มกางเกงว้าวปับ ไม่พ้น ครั้งแรกผ่านไปไม่พ้นครั้งที่สองต้องมา ความพยายามที่ไหนเดี๋ยวความสำเร็จมันต้องอยู่ตรงนั้นแหละคอยดูสิของเฮียจะสำเร็จหรือไม่ไปไหมไปไว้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 พ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นโอ้โหโอ้โหพ้นนี่เป็นยังไงเห็นไหมทนทานมอเตอร์ไซค์ของเฮียสุดท้ายความสำเร็จก็ยืนอยู่ตรงหน้าเราอาจารย์ เอามาแล้วแม่จ๋าโกโกวาที่หนูอยากได้มอเตอร์ไซค์ที่หนูอยากใส่ มอเตอร์ไซค์ใส่ได้ไงวะ อยากให้เฮียทำอะไรบอกเฮียมารถถังเรือดำน้ำอะไรเฮียทำได้หมดแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ต้องขอสวัสดีครับ ไปละเฮียกลับบริษัทก่อนโชคดีนะจ้าเด็กๆโชคดีนะจ้าวัยรุ่นโชคดีนะเด็กแว้น โอ้ยแดดอยู่ไหนโว้ยโว้ปักไปเจ้าโอ้